สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Little Nightmare นะครับภาค 3 เนาะหรือว่าชื่อไทยก็จะมีชื่อว่าสิ่งเล็กๆในห้วงฝันร้ายนะครับคือต้องบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมรอมานานมากๆแล้วเนาะผมเป็นแฟนเกมLittle Nightmare อยู่แล้วนะครับวันนี้ก็จะมาเล่นให้กับทุกคนดูครับสำหรับภาคที่3เนาะส่วนภาค 1 และภาค2นะครับเดี๋ยวเราจะหาเวลามาไลฟ์นะครับให้กับทุกคนดูแล้วกันเนาะเพราะว่าภาคนั้นก็คือมันนานแล้วแหละช่วงนั้นผมยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ด้วยนะครับเพราะงั้นก็เลยน่าจะไม่มีเกมในช่อง YouTube แน่นอนเดี๋ยวเราก็ค่อยมาไลฟ์กันแล้วกันครับเดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกม Little Nightmares ภาค 3 ก่อนนะครับหรือว่าสิ่งเล็กในห้วงฝันร้ายเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะเล่าคร่าวๆให้กับทุกคนฟังเนาะตั้งแต่ภาคแรกเลยนะครับโดยซีรีส์ของLittle Nightmares เนี่ยหรือว่าฝันร้ายนะครับที่จับต้องได้เนาะมันจะเป็นโลกที่เราเนี่ยจะได้รับบทเป็นตัวละครนะครับเป็นตัวละครที่ตัวเล็กมากๆเนาะต้องเอาตัวรอดนะครับจากอำนาจที่บิดเบือนนะครับของผู้ใหญ่เนาะและระบบที่หิวนะครับที่ไม่มีการสิ้นสุดเนาะโดยภาคแรกเนี่ยเราจะได้รับบทเป็นน้องซิกนะครับก็คือน้องที่ใส่ชุดสีเหลืองเนาะที่เป็นชุดกันฝนนะครับและในภาคแรกเนี่ยเขาจะพานะครับเราไปอยู่ในเรือที่แบบ ค่อนข้างจะทึบแล้วก็อับมากๆเนาะที่ทุกอย่างนะครับมันหมุนรอบกับการกินนะครับจนความหิวเนี่ยกลายเป็นอาวุธเนาะและในภาคที่2นะครับเราจะถูกย้ายไปยังตัวเมืองนะครับที่มีหน้าจอทีวีเยอะมากๆเนาะแล้วก็จะมีหอคอยสัญญาณที่เป็นความบิดเบือนนะครับความจริงเนาะความไว้ใจและความโดดเดี่ยวที่ถูกทดสอบตลอดทางนะครับโดยภาคที่2เนี่ยเราจะได้รับบทเป็นโมโนใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับแล้วเราก็จะไปช่วยน้องซิกเนาะคือน้องซิกก็คือน้องที่เราเล่นในภาคแรกนะครับและในภาคที่3เนี่ยเราจะดำดิ่งไปสู่ The Sparrow นะครับดินแดนที่ฝันที่เป็นฝันอีกทีหนึ่งนะครับที่มันโหดกว่าเดิมมากๆเนาะและครั้งนี้นะครับเราจะไม่ได้เอาตัวรอดคนเดียวอีกต่อไปนะครับเพราะว่าเราจะมีเพื่อนเนาะก็คือในภาคนี้เนี่ยความพิเศษของมันนะครับก็คือเราจะสามารถเล่นกับเพื่อนได้เนาะเป็นครั้งแรกของเกม Little Nightmares เหมือนกันเนาะในภาคแรกกับภาค2นะครับไม่สามารถเล่นได้เนาะอันนี้ก็จะสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับโดยตัวละครหลักของ Little Nightmares ภาค3เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Low แล้วก็ Alone เนาะเราสามารถเล่นได้ทั้ง2ตัวเลยนะครับหรือว่าใครที่เล่นกับเพื่อนเนี่ยก็สามารถเลือกได้คนละตัวประมาณนั้นเนาะแต่สำหรับคนที่เล่นคนเดียวนะครับก็สามารถเลือกได้ทั้ง2ตัวเลยว่าจะเล่นตัวไหนนะครับประมาณนั้นเนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นเป็นน้องโลแล้วกันครับก็คือน้องที่เป็นหน้ากากอีกาครับที่เป็นน้องธนูเนาะ Alone ก็เดี๋ยวให้ AI เป็นคนเล่นแล้วกันเนาะเพราะว่า Alone มันแบบไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ผมชอบน้องโลมากกว่าเพราะว่ามันมีธนูไงมันสามารถยิงได้ครับประมาณนั้นเนาะเฮ้ยก่อนอื่นมันมีให้เลือกตัวใช่ไหมครับอันนี้คือโลอันนี้ Alone เดี๋ยวเราเล่นเป็นโลแล้วกันครับเพราะว่าเราอยากเล่นตัวธนูเนาะ โอ้ยตกใจ <laughs> นึกว่าจะมีอะไรโผล่มาโอ้โหสากจริงรอพี่แทมเป็นฝันครับเหมือนกับว่าเราจะมาอยู่ในโลก แห่งความฝันปะน่าจะใช่ครับ กระจกมันแตกเนาะโอเคน้อง Low โผล่ขึ้นมาแล้วจริงๆมันก็คล้ายๆกับซิกกับโมโนเหมือนกันเนาะ เหมือนเอาโมเดลเดิมมาเลยปะเนี่ยโอเคแต่ภาพสวยขึ้นนะ สำหรับภาคนี้ เดินตัวไหนนะผมไม่แน่ใจเกมนี้เขาแนะนำให้เล่นในจอยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตดู setting สักครู่อ๋อโอเครู้แล้ว เราต้องไปไหนครับทุกคนคือภาพเกมมันสวยขึ้นเยอะมากเลยนะใช่ไหม ค่อนข้างสวยครับอันนี้มีรองเท้า มีอะไรตายด้วย เฮ้ยนี่ไงมีธนู เท่ากับว่ารอบนี้เราต้องสู้ครับ น่าใช่ หยิบยังไงนะโอเค เฮ้ยมันปล่อยไม่ได้ด้วยมันต้องกดค้าง แล้วก็โยนครับ เรียบร้อยแม่นจัดมันล็อกให้ไง ผมไม่แน่ใจว่าเสียงเกมมันดังไปหรือเปล่านะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ดังครับน่าจะโอเคอยู่ จริงๆเหมือนภาคนี้มันจะแยกออกมาจากภาค1กับภาค2เนาะใช่ไหม เพราะว่าภาค1กับภาค2มันเหมือนจะเป็นภาคต่อกันครับแต่อันนี้จะเป็นภาคที่แยกออกมาเนาะประมาณนั้น แล้วก็ข้อดีของ ภาคนี้นะครับก็จะมีการเล่นแบบกับเพื่อนได้แล้วก็มีภาษาไทยครับแต่จริงๆเกมนี้มีภาษาไทยหรือไม่มีก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับเพราะว่า มันไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องให้อ่านเนาะส่วนมากก็จะเป็น interface ครับประมาณนั้น มาเร็วเพื่อนกันกดวิ่งยังไงนะ ผมก็ลืมไปหมดแล้วน่าจะยังวิ่งไม่ได้ครับต้องรอมันสอน <laughs> โอเค เราอยู่ไหนวะเนี่ยทะเลทราย สูงมากแล้วแบบลมพัดแรงมากเนี่ย มีคนมาหรือเปล่ายิงธนูเลย มันน่าจะเป็นการล็อกเป้าให้นะครับจริงๆ ใช่ไหมผมคิดว่างั้นแหละเฮ้ย มีอีกาไงตรงนี้ ยิงไปก่อนหนึ่งทีไปเฮ้ยยิงได้ด้วยเรียบร้อย ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรใช่ไหมอันนี้น่าจะเป็นฉากเริ่มครับ อุ้ยแล้วกำแพงอะไรอ่ะ มันเป็นแบบนี้ตลอดเลยเนาะ ตั้งแต่ภาค1และภาค2เลยครับทุกอย่างจะใหญ่ไปหมดเลยแล้วเราก็จะเป็นตัวละครตัวเล็กๆประมาณนั้นโอ้เราต้องกดค้างด้วยเนี่ย ถ้าเราไม่กดค้างมันไม่ขึ้นด้วยครับโอ้โห ปวดนิ้วชัวร์บอกเลยเหมือนภาคนี้เขาน่าจะให้เราสู้แบบเยอะมากๆเนาะที่เขาให้มาเล่นกับเพื่อนก็เพราะว่าน่าจะต้องแบบ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ mission ปะภารกิจอะไรเงี้ยให้ทำเยอะครับแต่ละตัวก็จะมีความสามารถแตกต่างกันใช่ไหมแล้วมันก็น่าจะมีภารกิจที่ให้ทำแตกต่างกันประมาณนั้นครับ โอเคขึ้นไปก่อนสูงมากเลยเนี่ย แล้วมันสูงเกิน ตกลงไปตายปะเนี่ยตายแน่นอน แล้วเสียงเกมมาระทึกจังอะ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นเด้อพี่ มาเร็วเพื่อน ใช้ธนู เรามีธนูไม่ต้องกลัวเพื่อน เฮ้ยอันนี้น่าจะต้องให้เพื่อนทุบครับ มาทุบหน่อย สวยเอา เฮ้ยต้องทุบ2รอบด้วย ทุบรอบเดียวไม่พังครับ ผมว่านี่มันน่าจะเป็นฉากเริ่มอยู่เพราะงั้นไม่น่าจะมีอะไร ยิงนกไปก่อนไงอีกาทำอะไร ต้องดันเหรอ ดันออกมา แต่จริงๆภาพสวยมากเลยเนี่ยสวยกว่าเมื่อก่อนเยอะมากเลยอะ ภาค1กับภาค2มันนานแล้วเนาะประมาณนั้น ไปครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อน อันนี้คนหรืออะไรวะเนี่ย หุ่นครับยิงนกไปอีกทีหนึ่งอะ ผมบอกเลยผมยิงทุกตัว มาครับ กระโดด อันนี้ก็น่าจะต้องยิงครับ โอเค ยิงไว้ก่อนไม่รู้ยิงทำไม มันเป็นเกม puzzle เนาะเพราะงั้นมันก็น่าจะต้องให้ทำอะไรแบบนี้แหละ ตรงนี้เหมือนจะเป็นโรงอะไรสักอย่างหนึ่ง ขึ้นมาน้อง มองไปรอบๆอ๋อน่าจะต้องขึ้นข้างบนครับ เมื่อกี้ใช่ไหม ไอ้กล่องเมื่อกี้น่าใช่มาเร็ว มันวิ่งยังไงนะผมลืม เขายังไม่สอนเราเลย อ๋อนี่ไงกดสี่เหลี่ยมวิ่งครับโอเค รู้แล้ว มาตามเรามาเพื่อน แล้วทำไมนายไม่นำเราอะ เฮ้ยกระโดดไม่ได้ ผมก็งงว่าทำไมเพื่อนไม่นำ ผมไม่รู้ด่าน ขึ้นไปก่อน จอยมันสั่นด้วยเนี่ยแล้วข้างหลังมันคืออะไรวะเนี่ย มันคือคนปะ แต่จริงๆภาคที่แล้วมันก็จะเป็นหุ่นใช่ไหมส่วนมาก หุ่นที่แบบว่า ยิงไปหนึ่งที หุ่นที่แบบว่ามีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันอยู่ข้างหลังอะ เป็นกุญแจ ประมาณนั้น อุ้ย อะไรอะ อย่าบอกว่าต้องสู้แล้วเหรอ ต้องสู้กับเหล่าแมลงคาม เมื่อกี้มีคนวิ่งครับมีคนบินผมเห็น อย่าบอกว่าเราต้องสู้แล้ว ตามมา อย่าปล่อยผมไว้คนเดียว ย่อครับ อันนี้น่าต้องให้เพื่อนมา มาเร็วเพื่อนเดินช้ามากเลย ทำวันนี้ ทำเร็วโอเค เพื่อนเดินช้ามากเลย ผมว่าถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกนะ เราต้องทำอะไรอ่ะ ต้องยิงนกปะ เอ้าไม่ต้องยิงเหรอ หรือว่าเราต้องเปิดอันนี้ ไม่ใช่นี่ เดี๋ยวก่อน ผมต้องทำอะไรนะ มันไม่ให้ยิงนกอ่ะ อ๋อ ต้องยิงข้างๆ <laughs> โอเค ถ้ามันไม่ล็อกให้ผมคือไม่รู้เลยเนี่ย โอเค มาเร็วเพื่อน เสียงเกมเหมือนจะดังไปหรือเปล่า ผมขออนุญาตลดเสียงสักครู่ โอเค เสียงน่าจะไม่ดังแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เสียงมันดังมากเลยครับ มาเร็ว เฮ้ย อะไรอะ เหยียบ มันต้องเหยียบไง อ๋อ หรือว่าต้องให้เราไปปะ หรือเพื่อนต้องไป เอาว่าต้องให้เพื่อนมาเหยียบแน่เลย เพื่อนมาเหยียบเร็ว เหยียบตรงนี้ อ๋อ มันต้องดันในนี่ปะ ถ้างั้นอะ อ๋อ โอเค มันต้องดันในนี่ โอ้ ผมไม่รู้ อ๋อ มันต้องดัน อ๋อ โอเค เข้าใจละ <laughs> โอ้โห โก้อยู่ตั้งนาน ก็งงอยู่ มาเร็ว มาเร็วเพื่อน เรารู้ละ ตอนแรกเราไม่ต้องทำอะไรเลย ผมก็ว่าทำไมเขาไปยืนตรงนั้น โอเค ไอเราก็คิดว่าต้องยืนตรงนั้น ผมไม่แน่ใจไง คิดว่าต้องมีคนไปรอ จริงๆไม่ใช่ มาเร็ว ก็ว่าทำไมไปโบกมือตรงนั้น ติดอยู่ตรงนี้10 นาทีแล้วเนี่ย เฮ้ย จะตก เดี๋ยวก่อน เดินดีๆ อันนี้น่าจะต้องให้เพื่อนมาทำปะ มาเร็ว เอางั้นผมทำเองก็ได้ อ๋อ ที่จริงมันต้องขึ้นข้างบนหรือเปล่านะ เดี๋ยวเอามันลงมาก่อน อ๋อ เราต้องให้เพื่อนขึ้นไปข้างบนแน่เลย ผมต้องทำเองทุกอย่าง ผมต้องทำเองทุกอย่าง <laughs> เกมนี้มันทำมาเพื่อเล่น2คนจริงๆ มันไม่เหมือนภาคแรกกับภาค2นะ ภาคแรกกับภาค2นี่คือ เราช่วยกันครับ แต่นี้ไม่ใช่ <laughs> AI งงมากเลย เพื่อ แต่เมื่อกี้เหมือนจะมีกุญแจใช่ไหม แต่ว่าตรงนี้ต้องมีกุญแจครับ ต้องให้เพื่อนมาช่วยปะเนี่ย ผมว่าต้องให้เพื่อนมาช่วยแน่เลย มาเร็ว เดินช้ามากเลย ช่วยกัน ดึง เรียบร้อย ทำคนเดียวไม่ได้ด้วยนะ ต้องทำสองคนครับ เฮ้ยกุญแจอยู่นั่น หนึ่งทีปะ เก็บกุญแจไปซะ ไม่เก็บด้วยให้เราทำด้วย โอเค จะรอดไหมเนี่ย มาเร็ว คือเรามีเพื่อนจริงหรือเปล่า เราอยากรู้ อุ้ย โอ้โห ผมตก หนึ่งที เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ไม่ได้คิดว่ามันจะตก ผมจะเดินไปตรงนั้น โอ้โห ตายเลย ต้องมาเอาใหม่ไหม ไม่ต้อง โอเค ไปครับวิ่ง มีเพื่อนเหมือนไม่มี กระโดด ตรงนี้มีกุญแจครับ ตกลงไปตายปะเนี่ยโอเคไม่ตาย ไปครับ เปิดประตู เหมือนจะมีการ gen killer เกิดขึ้น มีความรู้สึกได้ โอเค อันนี้คืออะไรอ่ะ ดึงช่วยกันเพื่อน ขอเข้าไปก่อน เรียบร้อย อุ้ย เดี๋ยวก่อน นี่ไง ว่าละ อันนี้เราเคยเห็นใน trailer ไปเลยครับ น่าใช่ น่าจะเป็นน้องเด็ก ต้องวิ่งปะ เราต้องวิ่งเพื่อน อย่าอยู่นิ่ง วิ่ง โอเค มันแค่ตื่นครับ ทำเร็วๆเพื่อน เดี๋ยวมันมา เรียบร้อย โอเค เราอยู่ส่วนไหนของโลกวะเนี่ย อยู่ในฝันใช่ไหม ประตูตรงนี้ไปไม่ได้ น่าจะต้องขึ้นตรงนี้เลยครับ แล้วขึ้นยังไงอ่ะ อ๋อหรือเราต้องไปเปิดประตูตรงนี้ก่อนครับ ผมไม่แน่ใจ อ๋อนี่ไง เราต้องเปิดตรงนี้ก่อน เปิดแล้วเพื่อน โอเค jump scare แต่โทษทีพี่ไม่ตกใจน้อง อ๋อ เราต้องเอาร่มก่อน เฮ้ย ภาคนี้มีร่มด้วย ไปครับ jump scare ตกใจก็ได้ ไม่ตกใจหรอก ไปครับลอย อุ้ย เดี๋ยวก่อน ทำยังไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เพื่อน ยังไง โอเค เฮ้ย แล้วเพื่อนขึ้นได้ไงอ่ะ เพื่อนตึงเกิน เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยเพื่อน เก็บร่มครับ แล้วก็ลอยไง ลอยตัว ตามมาเร็ว คือเหมือนกับตัวเพื่อนเราเนี่ยก็คือ Alone ใช่ไหม เหมือนกับว่าเขาจะเขียนสคริปต์มาไม่ให้แบบ spoil เราเนาะ คือเราต้องทำเองทุกอย่างอะ่ะ เขามีหน้าที่แค่ช่วยอะ่ะ แค่นั้นเลย คือเขาไม่มีการเดินนำหน้าเราเลยครับ น่าจะต้องกระโดดแน่เลย เราต้องกระโดดพร้อมกันหรือเปล่าเพื่อน สามัคคีอ่ะ สามัคคีคือพลัง เรียบร้อย อุ้ย อุ้ย โอ้โห ตกใจ สะดุ้ง เอ้ย วิ่ง วิ่งเร็ว โห เมื่อกี้ตกใจหมดเลย โอเค รอด เกือบไม่รอด ไอ้บ้า เอาแล้วเพื่อนไปไม่รอเลย โอ้โห รอบนี้ไปไม่รอเลยนะ โห เมื่อกี้ไม่คิดว่ามันจะมา เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ขึ้นดิ ขึ้นดิโล โอเค เหมือนมันจะอยู่ข้างๆเราเนี่ย มาทุบหน่อยเพื่อน ผมเมื่อกี้ตกใจหมดเลย ตกใจจริง บอกเลยผมไม่โกหก ไปครับ เหมือนมันจะอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย เฮ้ย โดดลงไปเลยเหรอ ต้องใช้ร่มครับ เรียบร้อย ตามมาเร็วๆเพื่อน อย่าช้า มันตามเรามาแล้ว เมื่อกี้เพื่อนนำเราไปเลยอะ <laughs> วิ่งไปข้างหน้าเลยไม่รอเลยโอ้โห แล้วเปิดดิ แล้วเราไม่เปิดอ่ะ เออ เรียบร้อย เจออีกแล้ว ต้องมีการหลบกันเกิดขึ้น ต้องมี puzzle ให้ทำ ตามมาเร็ว คือเราต้องไปไหนอันนี้ เราต้องเหยียบปะ โอเค รอดครับ ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ตายไปเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวต้องขยับปะ เดี๋ยวก่อนผมปล่อยจอยเมื่อกี้ เราเพิ่งขึ้นมาแล้วเราก็ลงไปข้างล่างอีกแล้วเหรอ ทำไม คือต้องบอกว่าไอ้เพื่อนร่วมทางของเราเนี่ย ไอ้ Alone เนี่ย มันไม่เหมือนซิกนะครับ คือซิกจะช่วยเราเยอะมากเลยนะ แต่โหมดนี้เหมือนกับว่าเขาน่าจะเน้นให้เราเล่นกับเพื่อนเนาะ ที่ทำแบบเล่นกับเพื่อนมาก็น่าจะเป็นเพราะเหตุผลนี้แหละครับ อันนี้คือเขาไม่นำเราเลยอะเราต้องเดินเองทั้งหมด โอเค ไปครับ ตามมาอะไรวะเนี่ย มันคือไข่อะไร ภาคนี้ผมไม่ได้ไปอ่านเนื้อเรื่องมาด้วยเนาะ เอาลงไงอะ อ๋อ เดินไม่ตรงหุ้ย มันคือไข่อะไรวะเนี่ย หุ้ยแล้วเหยียบแล้วไอ้นี่ด้วย แตกด้วย เรียบร้อยโอ้โหอะไรวะเนี่ย นี่น่าจะเป็นแบบว่า สุสานปะ ผมหยิบธนูมาก่อนเลยละกัน ดูทรงแล้วน่าจะต้องสู้ เปิดครับ ให้คุณนำด้วยโอ้โห อะไรอ่ะ อุ๊ยอันนี้อาจจะต้องสู้ครับมันเห็นใน trailer มันออกมาแล้ว ยิง ยิงไง พี่แม่นอยู่แล้วน้อง มันต้องรอ นี่ไงเจอ อุ๊ยอุ๊ยตายเลยมันไม่ยอมล็อกเป้าให้คืออะไร คือเพื่อนทำไม่ทันเหรอคือผมเดินแล้วนะเมื่อกี้น่ะมันไม่ยอมล็อกให้อ่ะคืออะไร ขอเมมหน่อยแล้วกัน3 รอบแล้ว อย่าเดินใกล้เราออกไป1ตัว แล้วก็ฝั่งนี้ใช่ไหม ตัวนี้ครับ อีกตัว อีกตัว ตัวท้ายครับใช่ไหม โอเคชนะแล้ว ก็ไม่ได้ยากนี่หว่าแล้วเราติดอะไรวะตอนแรกอะ กระโดดครับ กระโดด เอ้า กระโดดไม่ถึงอีก อะไรวะน่ะ โอเค มันไม่ตรงล็อกมันด้วยครับ <laughs> เกม ตามมาเพื่อน เราไปติดตรงนั้นอยู่นานมากเลยนะ10 นาทีได้แล้วมั้งน่ะ คือเพื่อนไม่ยอมตามเลยอ่ะเพื่อนไม่นำเลย ต้องให้ผมนำตลอดไม่โอเคครับ ออกมาเจออะไรอีกเนี่ย โอ้ต้องปีนเลยครับ อันนี้ต้องปากลัวละ เย็บ ขึ้นครับ ขึ้นยาวๆเลยคือเหมือนมันมีการให้สู้เยอะเนาะเพราะงั้นเราต้องเตรียมใจไว้เลย คือสอง part ที่แล้ว EP 1กับ EP 2มันน่าจะ มันไม่มีสู้เนาะ มันก็น่าจะเล่นง่ายกว่านี้ครับอันนี้น่าจะสู้แบบเต็มรูปแบบ อุ๊ย มีคนเดิน มาแอบเดี๋ยวเพื่อนเฮ้ยมันคือตุ๊กตานี่หว่า มันคือตุ๊กตาเด็ก ลอยครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันมีอะไรให้เก็บปะ ขอไปดูก่อน ขอไปดูก่อนครับ เดี๋ยวเพิ่งไปเพื่อน เผื่อมีอะไรให้เก็บไง เกมนี้มันชอบมี puzzle ให้เก็บครับ น่าจะไม่มี น่าจะเป็นห้องที่แบบโกหกเรา ลอย ขี้เกียจเดินครับ จริงๆเดินก็ได้นะ ไป เราขึ้นมาแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ มีอะไรต้องยิงไหม อ๋อ น่าต้องรออีกรอบครับ ตามเรามา เรียบร้อย แล้วก็รออีกปะ คืออ๋อต้องลง อันนี้ต้องลง โอเค เรามันตัวตึงไง ตามพี่มานะน้อง เฮ้ยผมว่าเราน่าจะต้องได้เจออะไรอีกแน่เลยวะ ข้างหน้าน่าจะต้องได้เจออีกแล้วครับ น่าต้องได้สู้แน่เลยอะ แต่ถ้าสู้กับตัวใหญ่ไม่ไหวนะ เดี๋ยวก่อน ให้มาสู้กับไอ้ตัวใหญ่ไม่ไหวนะ ดัน อุ้ยแอบแอบแอบ มันมา อุ้ย เกือบไม่ทัน ไอ้บ้า เดี๋ยวก็ยิงตาบอดซะเลย ออกไป โอเค มันไปแล้วเพื่อนมาได้ เท่ากับว่ามันมีคนแอบมองเราอยู่เนี่ยใช่ไหม ผมว่านะ ตรงนั้นไปได้ไหมอะ ไม่ได้ครับ เป็นรูไว้เฉย แล้วคนไอ้รูปปั้นตรงนี้มันคืออะไรอะใครที่รู้บอกผมด้วยนะ รูปปั้นเด็กเนี่ย หรือคนที่โดนสาปเป็นหินเหรอ มีความเป็นไปได้ เฮ้ยผมว่าอันนี้ต้องแอบแน่เลย เฮ้ยเดี๋ยวมันมาเอา มานี่เร็ว ยืนนิ่งทำไมเพื่อน <laughs> โอ้ อย่ายืนนิ่ง อ๋อมันต้องลงข้างล่างเหรอ โอ้โอเค <laughs> ว่าแล้วทำไมเพื่อนยืนนิ่ง มันต้องลงข้างล่าง โอเค ขอโทษ เอาใหม่ ไปครับ นึกว่าต้องไปข้างหน้าไง งั้นเราต้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม รอ แอบหลังเพื่อนไว้ ใช้ร่มครับ ใช้ร่ม กันไว้เผื่อมันตี ไป อ๋อมันเป็นช่องข้างล่างครับ งั้นเราต้องรีบแล้วล่ะผมว่าน่าจะเจอมันทุบอีกรอบ โอ้ยโดดลงมาข้างล่างอีกแล้วปะเนี่ย โอเค ไรรูปปั้นพวกนี้มันคืออะไรวะเนี่ย ผมไม่เข้าใจอ่ะ เหมือนภาคนี้ถ้าจำไม่ผิดมันคือฝันที่ซ้อนอยู่กับฝันอีกรอบหนึ่งใช่ไหม อ๋อต้องทุบเหรอโอเค นึกว่าต้องดันครับ ไปเร็ว มีคนรอเราอยู่ อุ้ยเดี๋ยวมันต้องมาโผล่มาอีกรอบแน่เลยมาเปิดเร็วเพื่อน เร็ว เร็วสิ ไป ก่อนที่มันจะมา อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ภาพมันเบลอมองไม่เห็น ใจเย็นไอ้หนู เอ้า ตายไปเนี่ย เราโดนกินหรอ เอ้า อะไรอ่ะ อ๋อมันคือฝันที่ซ้อนอยู่ในฝันอีกทีนึงอะเหรอ คือเมื่อกี้คือความฝันของเราใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นความจริงเลยครับ อุ้ย ถือว่าทำออกมาได้ดีรอบนี้ อันนี้คือ Low ใช่ไหม ตัวละครเรา อ้าวแล้วเราก็กลับมาที่เดิมนี่ คือผมต้องบอกว่าผมไม่ได้อ่านอะไรมาเลยนะที่มาเล่นอะ มาเล่นแบบไม่รู้อะไรเลยจริงๆอะ โอเค มันคืออะไรอะ Alone มาช่วยเรา แล้ว Alone คือใครคือคนที่อยู่ร่วมฝันกับเราอะเหรอ ใช่ไหม อ๋อโอเค โอเคครับงั้น EP แรกก็จบไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP 2 เนาะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับน้อง Low ของเราผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถเปลี่ยนเป็น Alone ได้ไหมนะแต่คิดว่าน่าจะไม่ครับน่าจะต้องเลือกแล้วเลือกเลยเนาะเดี๋ยว EP 2 ต้องมารอดูครับว่าน้อง Low ของเราจะไปเจอกับอะไรต่อไปเนาะงั้น EP นี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับน่าจะเร็วๆนี้แหละผมน่าจะเล่นให้จบ ภายในไม่น่าจะเกิน5 EP ได้เนาะเกมนี้โอเคไว้เจอกันครับ